เริ่มเลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เป็นไงับ้างของหนุ่ม
บ
ครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานอันทรงเกียรตินะครับผมเป็นคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมครั้งที่ 19 ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็แบบได้เข้าชิงรางวัลด้วยครับผมรู้สึกดีมากๆเลยครับ
เออจากปีที่แล้วที่เรามาเดินเฉยๆดูคนอื่นปีนี้เราเป็นผู้เข้าชิง
คือปีที่แล้วอ่ะเราก็มาเดินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้
ใช่
ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนั้นเออ
เข้าไปในงานหรือว่าใช่ แต่ว่าเราก็คุยกันเมื่อปีที่แล้วว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้เข้าชิงบ้างไหมนะถ้าได้เข้าชิงก็คงจะดีอะไรที่คุยกันอยู่แล้วก็วันนี้เราก็ได้มีสิทธิ์ได้เข้าชิงจริงๆก็รู้สึกดีใจมากเลยไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ
ชิงไหม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อยากจะขอขอบคุณ
อืม
พี่แฟนคลับทุกคนนะครับชาวโบโน่นะครับมาจินต้าแล้วก็ชาวที่บอสทุกคนนะครับผมที่แบบที่ร่วมโหวตเนาะถึงวันนี้เราจะไม่ได้รางวัลกลับไปแต่เราก็ได้ใจของทุกคนนะครับ
อ้อนมากๆเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไม่เป็นไรเนาะ คือให้เข้าชิงก็ดีมากๆแล้วเพราะว่าเป็นผล่งานเรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นปีแรกด้วยนะขอบคุณมากๆครับ
ใช ใช่ ก็
เรียกได้ว่าคุณนักพูดก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยนะ
ขอบคุณ
ปลื้มใจไหม
ขอบคุณครับ
และ support จากโอโน่เยอะมาก
ปลื้มใจครับผม ใช่ต้องบอกว่าจริงๆถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีเราในวันนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันยากมากเลยนะคือทุกคน ผมเชื่อว่าเราสองคนก็คาดหวังว่าแบบว่าอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดอยากให้ทุกคนชอบซีรีส์ของเราแต่ว่าเราจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าทุกคนไม่ได้ให้ความรักให้การสนับสนุนที่ดีครับผมให้โอกาส
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามองกลับไปนะผมอยากจะขอขอบคุณทีมงานด้วยเนาะ
อืม อืม
ใช่
ขอบคุณพี่เมย์มีวายที่แบบให้เลือกพวกเราสองคนมาให้โอกาสพวกเรามาอย่างเงี้ยครับ
ให้โอกาสเราใช่ ขอบคุณพี่เมย์ร่วมกับที่แบบคอยขอบคุณ acting coach ทุกคนเลยขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนที่ให้ความรักเราให้การ support เราขอบคุณพี่สื่อมวลชนที่ช่วยเรามาตลอดครับ
อืม อ่ะเรียกว่าต้องขอบคุณตัวคุณสองคนด้วยที่
ก็
ใช่แล้วก็ขอบคุณ
แบบว่าพยายามจนมาถึงตรงนี้
ทุกคนไปแล้วขอบคุณคนข้างๆมากดีกว่า
เออ
ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีนะครับขอบคุณที่เป็นแบบ
อื ม
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอดนะสู้กันมาเหนื่อยกันมาเนาะแล้ววันนี้เราก็เหมือนได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มารู้จักกัน
อืม
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วคุณยังไงเนี่ยเขาหยอดคำหวานมาแล้วนะ
ไม่ก็อย่างที่ผมเคยพูดเลยก็คือผมดีใจที่แบบว่าเราสองคนมาเจอกัน
อืม
ผมจะพูดกับบอสอย่างนี้เสมอว่าเฮ้ยการที่แบบว่าเราคนสองคนอ่ะโคจรมาเจอกันบนโลกใบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันคือคนมีเป็นหลายล้านเรามาเจอกันเราเข้ากันได้อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็ปรับความเข้าใจกันผมรู้สึกว่าการที่เราเดินไปด้วยกันแบบเนี้ยเป็นทั้ง partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner ใน ซีรีส์มันถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตของผม
อืม partner ในชีวิตจริงด้วย
partner หมายถึงเพื่อนในชีวิตจริงครับผม
เอออ่ะนี่ก็หมายถึงว่าเพื่อนไงเป็นเพื่อนสนิทกัน
เพื่อน
เออ แล้วนอกจากนี้แล้วเราแบบเนี่ยคุณก็ทำงานด้วยกันทุกวันเลย มีแบบเบื่อหน้ากันบ้างไหม
มีเบื่อหน้าบ้างไหมเหรอไม่จริงๆก็คือสนุกทุกวันเลยนะ คือแบบเหมือนเราได้แบบ เหมือนได้เจอกันเราก็ได้เหมือนได้คุยสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องอะไรอย่างล่าสุดก็เรื่อง เป็นเรื่องฮีโร่อะไรพวกเนี้ย
อืม
ของผมก็จะเป็นแบบ
อืม
อัศวิน <laughs> ของเขาที่เป็นมดแดงอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนแบบ อ่ะก็เรื่องอ่ะก็เคยทำอะไรเด็กผู้ชายอ่ะวัยเด็กเราก็ดูมาไม่มีไม่กี่อย่างหรอกอุลตร้าแมนไอ้มดแดงไอ้นู่นไอ้นี่อะไรแล้วก็เหมือนมันดูแบบเด็กผู้ชายแบบเฮ้ยเคยเล่นเกมนั้นไหมเคยแบบเคยดูอันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เรียกได้ว่าบอสจะบอกว่าบอสไม่เคยเบื่อหนูอึนเลย
ใช่ไม่เคยเบื่อเลยครับ
อืมแต่อย่างแบบว่าเขาซื้อรถคันใหม่คุณได้ไปนั่งหรือยัง
ไปนั่งแล้วสิผมก็ไอ้จริงผมขึ้นไปนั่งแล้วโอ้ยเป็นบุญ
เวอร์มาก
ตูดผมมากเลยเป็นบุญก้นผมมากเลยเลยไม่เวอร์จริงๆแบบ
เวอร์มาก
อืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้เราจะได้แบบได้มานั่งแล้วได้มาเจอแบบ
อืม
คนที่แตกต่างกับเราขนาดเนี้ยแล้วก็ไปด้วยกันได้อะ
อย่าใจครับ
เฮ้ยไม่หรอกคุณก็เป็นคู่ที่ลงตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ใช่ ออกจะเข้ากันใช่ไหม
ใช่ไหมเราไม่มีอะไรแบบความต่างแต่ก็
ไม่มี
อ่
ลงตัว
ใช
า
่
เออ
ยินยางเหรอ
ใช่
อ่า
นี่ขนาดวันรอบที่แล้วเขายังขายน้ำพริกให้คุณเลยยัง
อา
แบบว่าเอ่อใช่ไหม ที่เขาบอกว่าชวนคุณไปแฟนมงแฟนดีอาร์ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วแฟนมิตรวมเนี่ยที่จะต้องไปเจอแฟนต่างชาติ
อ่าก็ อ๋อถ้าเป็นมิตรต่างประเทศอันนี้ก็ ก็เตรียมตัวครับผมเพราะว่าจริงๆอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะเริ่มบินละแล้วก็เตรียมตัวตอนนี้ก็คือพยายามนอนเก็บเกี่ยวเวลานอนให้เยอะที่สุดแล้วก็พยายามกินอะไรที่มันมีประโยชน์ครับผมเพื่อให้แบบร่างกายเรา
ใช่ครับ
มันเหมือนมันดีจากภายในมันพร้อมที่แบบเราจะบินไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะเราก็ต้อง keep energy ไว้เพื่อที่เราจะไปส่งความสุขให้ทุกคนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อาบอลล่ะ
ครับผมก็ เหมือนกันครับกับโนอึลครับผมแต่เราก็มีโชว์เหมือนเตรียมโชว์สุดพิเศษแล้วก็เตรียมแบบเหมือนแบบว่าอย่างเช่นเรื่องของภาษาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์เนาะแฟนๆต่างชาติของที่แบบ support เราอยู่อะไรเงี้ยเราอยากจะไปมอบความสุขให้เขาบ้างเพราะว่าเขา ทุกคนเนี่ยก็คือเหมือนแบบเข้ามาหาเราที่ประเทศไทยกันแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ เปลี่ยนโอกาสเนี้ยไปมอบความสุขให้กับทุกคนบ้าง
ใช่
แล้วผลงานทางการแสดงคู่กันล่ะเราจะมีแบบ
อ่า
ยัง
เอาวันนี้ก็จริงๆอยาก <laughs> บอกเหมือนเดิมเหมือนกัน
ยาทุกวันเราจะถามทุกวันจนกว่าคุณจะยอมหลุดออกมา
อ่า ก็รอติดตามครับผมเร็วๆนี้นะครับผมที่มี Official นะครับผมเชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
ใช่
อ่า
ครับผมปีนี้ก็เราจะขยับไปในทิศทางไหนรับรองว่า
ใช่
ถ้ากด follow มีไวทุกแพลตฟอร์มไว้เนี่ยรู้แน่นอนครับผม
เออ อ่าโอเคงั้นให้น้องคู่ฝากหน่อยสิฝากมาฝากธุรกิจของทั้งคู่หน่อย
อ่า
สุดท้ายแล้ว
ก็ฝาก Is Magenta นะครับผมเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของผมที่คอลเลคชันหนึ่งก็ได้ไป pre-order ไปเรียบร้อยแล้วช่วงตอนนี้อยู่ในระหว่างการ ทำเนาะก็ใกล้จะส่งเร็วๆนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ในอนาคตยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ฝาก fan meeting เดี่ยวของผมด้วยนะครับผมตั้งใจเตรียมโชว์มากๆตั้งใจเลือกเพลงตั้งใจทำคิดทุกๆอย่างให้มันออกมาดีที่สุดผมตั้งใจจะ ทำให้มันออกมาดีที่สุดเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาตั้งใจมาหาผมอ่ะผมก็จะตั้งใจทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เสียเวลามันไม่เสียดายเงินที่เขาตั้งใจแบบพยายามจะมารอมาหาผม
อ่าบอลล่าฝากธุรกิจหน่อย
ครับผม ผมน้ำพริกมารวยนะครับผมนะ ก็คือเป็นน้ำพริกของธุรกิจของผมแล้วก็ครอบครัวของผมเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมก็สามารถจริงๆอันนี้เพิ่งปิด pre-order ไปเนาะก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าติดตามได้ทุกช่องทางของน้ำพริกมารวยเลยนะครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้อาจจะมีผลงานอะไรให้ติดตามนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ ผมด้วยนะครับ Boss CKM นะครับ BOSSSCKM นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆอีกก็อยากให้ติดตามนะครับที่ทุกช่องทางของมิวไอแล้วก็ไอเข้าส่วนตัวของพวกเราเลยนะครับ
แอคชั่นตัวใช่ครับผมเมื่อกี้ไหนๆบอสฝาก YouTube แล้วผมเพิ่งเปิด YouTube เมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วก็ฝากมาจินต้าสตูดิโอด้วยนะครับผม
เอาฝากหน่อย เออ ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.